สบายดีเนาะ มื้อนี้พวกเราสิมา เอาไข่มดส้ม เบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้ อันนี้ก็ทีมงานเรา
แล้ว จะได้ฟังไม่ว่าจะนั้น
บ่าวรอ
สวยงามปันแต่ง
เอาไว้ที่อันนั้นถ้าของปลอมก่อน
อันนี้ไม้หยังเชียว ไม้ยัก
เนี่ยไอ้ที่วะ อืม หมด มัดดี
ยักหรือว่าแหย่เนาะ
ครับเลยเออ
เพราะว่าทีมงานเรามักแหย่เนาะ <laughs>
เอาอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
นี่ไอ้ไม้เราก็สิกิน
ทางนี้นะ
มันเป็นคนติ้มมาติ
อืม จะน้อยไปเตะ
อันนี้ก็คือคุ แหย่ไข่ตกซะนี่
วิธีเดียวละห่างนะ
อืม
เอ้า เบาะห่างที่เดียว
ซอกตามแถวนี้แหละ ตามต้นไม้นี่ เบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้ ติดตามนำกัน เพิ่นก็มา
ว่านะ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
กูยื้อกระซ้ำมึงนั่งทันละเนี่ย
บ่ไข่เอาไข่
โอ้โอ้ยึดความได้เชียว
เอ้ยเฮ็ดความก่อน
มาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้
โอ้ยยักนั่นคุณตัดลงมาเพชร
แย่นั่นบุญยากนี่นะเชียวเนาะ
<laughs> โอ้ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปตัดเอาเลยเสี่ยว เอ้า เมื่อวานยังตัด
มึงพอจนเหียนหมด
ขาย อุ้ยมันไปที่ทางเลย
นี่หั่งนะ เห็นบ่
เอามาห้างนี้ได้บ่อยไหม
กูจะโทษได้ เออได้
พัดพัดลงได้บ่
ได้แล้ว แต่ว่า ทางจะเอาคืนให้
เบิ่งมาติดตามกัน
ที่ใกล้ที่ ที่ทางควรขึ้นมาพอดี
ทางไหน
ที่ควรขึ้นมาได้บ่
พอนต่อ
ควรควร
มันบ่ได้อันเบื่อเลยเนาะแต่อันนี้
ที่เบื่อเขาเอาใส่อาหาร
มีอยู่วะ
อันนี้เลยเห็ดเป็นข้าวเปียก
เห็ดแปลงข้าวเปียกข้าวแปลงอันนี้แหละ
เล็กไอ้บุเล็ก
บ่เบื่อบ่เบื่อแป้งนี้กินได้ โอ้เจ้าเฮ็ดละแห้งปานนั้นมันก็บ่แตกบ่เบิ่งนี่ไข่มดส้มมีแต่แม่
ไข่จะเห็นแต่
เรียนแม่
เห็นแต่มด
เอาเอายาซีดมดซีดเลย
ครับเอาเลยไอ้ไหม
ลูกเฮา
สาว
บ่ได้
จับแม่นเอาเลยนะ
เดี๋ยวๆ
ยามก่อนวะไปแย่อีกก่อนนะ
จับแมนเอาเลยบ่
ยามันแมงเอาแกงใส่ปาก
สาวแฮวนี่เนาะ
อู้แกงกันหลายโพด
ได้พูด โอ้ยไหม
ปล่อยมันได้เออดิ <laughs> เอาไปเห็นไข่แล้วใหญ่บอลใหญ่บอลใหญ่บอล
โอ้หลายอยู่เด้หลายอยู่หลายอยู่
นี่ก็
มาเดินมันเป็นแสนเลย
ไปไปไป
เฮ้ย
ไปต่อไปเบิ่งห้างต่อไปว่ามีบ่
โอ้ยผมแม่เยอะนี่เนาะ
อันนี้ก็เดินบ้านของ
เนี่ยเดี๋ยวอยู่
โรงเรียนเราเนาะ
เรื่องดอกจับช่วง
<laughs> ของจำเสีย
โอ้
ไปซื้อกองโฟม
อ้าวแดงครึ่งเลย
เขาก่อนเอาเงินไปเปิดไปไพ่
ก็มาเอาเนี่ยโอ้ลายเอกอันนี้
ติดตามห้างต่อไป
แม่นบ่เป็นที่ดินบ่ก่อนเสียทำไมไม่ได้
เอาแล้วล่ะสิกลับแล้วบัดนี้ เป็นจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์ กดติดตามกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
กูเฮ็ดงาน